เอ็มเทค ชัดชัวร์ โพลิแซด ของแท้
สวัสดีค่ะ
หมูแมนเมชินีค่ะ
แล้ววีเจปุ้มปุ้ยพี่พรยมจินดาค่ะ
พวกเราจากรายการซุปเปอร์ลูกทุ่งเย้นะคะทางช่อง
ลูกทุ่ ง
พี เอส ไอ หกสิบสาม สถานีบันเทิงเพื่อคนไทยค่ะ
ใช่ ใช่แล้วค่ะ และแน่นอนเลยนะคะ กับรายการซุปเปอร์ลูกทุ่งนะคะสองชั่วโมงเต็มๆใครที่บอกว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้ในเรื่องของลูกทุ่ง
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ
ค่ะ
เอ็มวี
ข่าวข่าวอ่า
ข่าวข่าวศิลปินหรือว่าจะเป็นเรื่องเมาส์เมาส์มันมันของวงการลูกทุ่งไม่ควรพลาดเลยค่ะ
อืม ใช่ค่ะ และที่สำคัญค่ะ ใครที่แบบว่ามีความสามารถนะคะ ส่งคลิปของคุณมาให้เราไม่แน่คุณอาจจะแจ้งเกิดกับรายการของเราก็ได้นะคะอืม
ค่ะ ใช่แล้วค่ะเพราะต้องบอกเลยว่าเราจะมีแต่ละช่วงนะคะสองชั่วโมงเต็มๆเนี่ยที่ให้คุณนะคะได้โชว์ความสามารถของตัวคุณเองและที่สำคัญ
ค่ะ
เรามีศิลปินที่มาร่วมร้องเพลงสดๆโชว์ความสามารถสดๆในรายการเราด้วย
ใช่ด้วยค่ะ จะแบบผลัดเปลี่ยนกันมานะคะแบบว่าแล้วก็เพลงไหนที่ฮิตเพลงไหนที่โดนนะคะ
ใช่ค่ะ
ช่องเรารายการเรามีเปิดให้หมดเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะถ้ายังไงติดตามเราได้นะคะกับสองสาวนะคะในช่วงเวลานะคะตั้งแต่
อืม
สิบสองนาฬิกาจนกระทั่งถึงเวลา สิบสี่นาฬิกาทุกวันนะคะ
จันทร์ถึงศุกร์เลยค่ะ กับรายการซุปเปอร์ลูกทุ่งนะคะ ฝากกันด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะยังไงฝากด้วยนะคะ
เย้
กลับมาในช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมวันนี้รายการ satanswer ของเราพาคุณผู้ชมมาเปิดบ้านเยือนช่อง Hi Channel นะคะ สถานีบันเทิงเพื่อคนไทยเมื่อเบรกที่แล้วเราทำความรู้จักคอนเทนต์ต่างๆนะคะ ที่อยู่ในช่อง Hi Channel ในมุมของรายการที่เกี่ยวกับการพยากรณ์
ค่ะ
ได้รับการตอบรับอย่างดีมากๆเลย แต่นอกจากนั้นยังมีรายการเพื่อความบันเทิง
ใช่ค่ะ
วาไรตี้ก็ยังมีอยู่รายการประเภทไหนบ้างคะ
ใช่ค่ะ อ่า เราจะมีรายการที่เป็นเพลงลูกทุ่งนะคะ
อืม
อ่า ลูกทุ่งเนี่ยมันมีความรู้สึกว่ายังไงก็คือคนไทย
ใช
นะคะเราจะไปตรงไหนเนี่ย
่
เพลงลูกทุ่งมันมีเสน่ห์ที่ ที่ไม่มีวันตายอะค่ะ
ถูกต้องค่ะ
โอเค ก็เป็นคนฟังเพลงสตริงไทยสากลเหมือนกัน
ค่ะ
แต่เรามีความรู้สึกว่าอันนั้นน่ะมาแป๊บแล้วก็ไป
ถูก
แต่ลูกทุ่งก็คืออมตะ
ใช
ฟังได้เรื่อยๆ
่
เมื่อคุณเหนื่อยใจคุณก็พักใจแล้วฟังเพลง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ อย่างที่พี่บอกว่าถ้าเราจะดูดวงกันทั้งวันหรือทำทำอะไรที่มันเป็น
ค่ะ
segment เดียวกันทั้งวันเนี่ยคงเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นพี่ก็จะมีเพลงลูกทุ่งเข้ามานะคะ
ค่ะ
ในรายการลูกทุ่งของเราเนี่ยซุปเปอร์ลูกทุ่งเนี่ยมีมา มาประมาณเข้าปีที่ หก กว่าละ
อืม
อ่ะไปไปหกกว่าละ ซึ่งเราเป็นกลางจริงๆ เนื่องจากว่าสถานีไฮเนี่ย เราเป็นบันเทิงเพื่อคนไทยนะคะ เราไม่ใช่ค่ายเพลง เราไม่ใช่ค่ายเทป
ค่ะ อืม
นะคะ ไฮทำสิ่งใดทำ ทำด้วยใจที่เราอยากจะทำนะคะ
อืม
อ่า เราก็จะเป็นเพื่อน เป็นพี่เป็นน้องนะคะ กับพันธมิตร ค่ายเพลงทุกที่
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นพี่ๆที่แกรมมี่
อือฮึ
นะคะ พี่ๆที่ อาร์ เอส
ค่ะ
นะคะ หรือว่าค่ายเล็กๆต่างๆ หรือไม่มีค่ายนะคะ
อืม ค่ะ ๆ
เรายินดีถ้าเผื่อผลงานคุณเข้ามาแล้วก็
อืม
เอ่อ เพลงคุณเป็นเพลงที่ฟังแล้วรู้สึกว่าเย็นใจสบาย ไม่ได้ ไม่ได้ในเชิงลบนะคะพี่สกรีนเรื่องนี้นิดเดียว
ค่ะ
เพลงก็คือเพลง ถ้าเผื่อเป็นเพลงที่ไม่ได้ ไม่ได้ลบกับใครนะคะ
อืม
เราก็จะเปิดออกอากาศให้นะคะ
ค่ะ
เอ่อ ศิลปินนะคะ ถ้า ถ้าอยากจะโปรโมทที่เรา
ค่ะ
เราก็ยินดีเปิด เปิดกว้างให้นะคะ
อ๋อ
ไม่ว่าจะเป็นค่ายเล็กค่ายใหญ่ ก็แล้วแต่พี่ๆที่จะ
ค่ะ ค่ะ
จะ จะอยากที่จะ พี อาร์ หรืออะไรยังไงก็ได้
อืม
เรา เรายินดีทำให้รับใช้โดยที่ไม่มี
ค่ะ
ไม่มีข้อต่อรอง ไม่มีข้อแม้นะคะ
ค่ะ
เรามาเหมือนเพื่อนเหมือนพี่แล้วเราก็มาคุยกัน
อืม
มีอะไรพี่อยากโชว์เอามาโชว์ มีเพลงอยากให้เปิดเราเปิดให้นะคะ
ค่ะ โอ้โฮ
เราเราจะทำให้แบบนั้น
งั้นแปลว่าคุณผู้ชมเองเนี่ยจะสามารถรับชม
ค่ะ
หรือว่ารับฟังเพลงได้หลากหลายมากๆไม่ได้จำกัดแค่ค่ายใดค่ายหนึ่งหรือเพลงในกลุ่มหนึ่งเท่านั้นเพราะจริง
ได้หลากหลายค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ๆ ต้องบอกว่าเสน่ห์ของลูกทุ่งเนี่ยมันมีแบบว่าคือ Never die อยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
คือพอฟังเมื่อไหร่ก็เพราะเมื่อนั้น
ใช่ค่ะ ใช่ มันมีหลาย หลาย หลายภาคด้วย บางทีเป็นเพลงที่แบบ
ค่ะ
ที่ ที่แอบเปิดอยู่แต่ภาคใต้อย่างเงี้ย
อา ใช
เราก็แบบ
่
เอามาเถอะมา มา มานะเรา
อืม
เราเปิดให้ หรือเพลงแบบว่าพื้นเมืองอีสาน
อ๋อ ค่ะ
พื้นเมืองทางภาคเหนือมาเถอะ
ค่ะ
ถ้าเผื่อว่าส่งมาเทปมาที่เราแล้ว แล้วคุณใช่เนี่ย เราเราเปิดให้ค่ะ
อืม
ไม่ ไม่ต้องมีข้อแม้
โอ้โฮ
บ้านบ้านนี้เปิดต้อนรับทุก ทุกท่านจริงๆค่ะ
อา นะคะ สำหรับใครวันนี้ที่มีผลงานด้วยนะเออ
ใช่ ใช่ <chuckles> ค่ะ
ต้องบอกว่าอย่างงั้นเลยสามารถส่งเข้ามาที่ช่อง
ค่ะ
Hi Channel ได้เลยนะคะถ้าคุณอาจจะเป็นแบบว่า
ค่ะ ค่ะ
someone ขึ้นมา <chuckles> เลยก็ได้นะคะอืม
ใช่ค่ะยินดีมากค่ะยินดีค่ะ
นะคะ แต่นอกจากรายการเพลง ซึ่งต้องบอกว่าได้รับการตอบรับอย่างดีมาก
ค่ะ
ๆเพราะเท่าที่ดูจากประเภทเพลงที่เปิด
ค่ะ
ที่เราไม่ได้ปิดกั้นใครเนี่ย
ค่ะ
ก็คือเราจะมีกลุ่มคนดูในทุก ๆภาคเลยว่าอย่างงั้นทั่วประเทศสามารถดูช่องนี้ได้หมด
ใช่ ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
แต่นอกจากรายการเพลง
ใช่ค่ะ
มีรายการวาไรตี มีรายการอื่น
ค่ะ
ๆ อีกไหมคะ?
ค่ะ เราก็จะมี เอ่อ วาไรตีเรื่องความสวยความงามบ้าง แตะไปนิด
อืม
ๆ นะคะ เพื่อให้เป็นสีสันนะคะ
ค่ะ
แล้วก็สิ่งที่จะทำเพิ่ม แล้วก็ทำเพิ่มให้มากขึ้นในปีหน้าก็คือการท่องเที่ยวนะคะ เราก็ได้ดีลกับ
อืม
ททท. การท่องเที่ยวของบางจังหวัดที่อยากจะ
ค่ะ
พี อาร์ เมืองไทยพอเราได้ไปเที่ยวแล้วเนี่ย ยังมีอะไรที่อีกหลาย ๆ ที่ที่แบบมีแบบนี้ในบ้านเราด้วยเหรอ
ใช่
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยอยากบอก
ค่ะ
บอกให้คนได้รู้ว่า
อืม
มาเที่ยวสินะคะ
ค่ะ ๆ
มัน มันเป็นการที่จะพักผ่อนหย่อนใจได้
ค่ะ
นะคะ มันเป็นอะไรที่สบาย ๆ ได้ คุณไม่ต้องขวนขวายไปไกลถึงต่างแดนบ้านเรานี่แหละ
ค่ะ
ยังมีให้คุณเห็น ยังมีให้คุณได้อยากรู้ได้อีกมากมาย
อืม ค่ะ
เราก็จะร่วมกับททท.ของแต่ละจังหวัดนะคะ แล้วก็พาไปเที่ยว
อืม ค่ะ
พาไป adventure พาไปไหว้พระ อ่ะ อันนี้ก็จะมาในแนวของธรรมะละ
ค่ะ ธรรมะนะ <laughs> ควบคู่กันไป
<laughs> ก็ ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็ ก็ยังจะมีอีกรายการหนึ่งที่จะทิ้งท้ายให้
อืม
ให้คุณนิกฟังว่า
อืม
อ่า คนไทยก็ยังเป็นพุทธศาสนา
ใช
นะคะ
่
เราก็จะมีรายการที่เป็นธรรมะนะคะในการธรรมะเนี่ยก็ไม่ใช่ว่า
อือฮึ
เอ่อ เชิญท่านมานั่งเทศน์ไม่ใช่แต่ว่าก็อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณได้ฟังคุณได้ชม
ค่ะ ค่ะ
แล้วคุณก็ไปสะท้อน อ่า ในจิตใจของคุณเองได้
ค่ะ
หรือว่า อืม ไปเคลียร์ขยะหรือสิ่งที่ไม่ดีในหัวใจที่มันเกาะมา ใช่ไหมคะ
ค่ะ
คนเราเมื่อ เมื่ออายุมากขึ้น มันก็จะมีอะไรที่สะสม
ใช่ ๆ
อ่า ในเชิงไม่ดี เราก็ลบออกไปซะ
ค่ะ
เราก็เหลือแต่สิ่งดีๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย อ่า ช่องไฮก็คือสถานีบันเทิงเพื่อคนไทย เราอยากให้ผู้ชมชมเราแล้วสบายใจ
ค่ะ
นะคะ มีความสุขนะคะ แล้วก็สุดท้ายแล้วของ ของสถานีเราก็คือวันหนึ่งถ้าผู้ชมเนี่ยไม่ทุกข์
ค่ะ อืม
ทุกคนก็สุขแล้ว
อืม
เราพยายามจะบอกน้องๆว่า
ค่ะ
คุณทำอะไรก็ได้ให้คนชมเราแล้ว
ๆ
แล้ว แล้วรู้สึกว่าเขาไม่ทุกข์อ่ะ
ค่ะ
คือคนเราไม่ทุกข์มันก็สุขโดยอัตโนมัติ
อื้อฮือ
ก็แค่นั้นเอง แค่เสี้ยวนาที
ค่ะ
แค่เสี้ยววินาทีที่ทำให้เกิดกับคนบางคนได้ พี่ก็ยินดีที่จะทำ
ค่ะ โอ้โฮบางคนไขว่คว้าหาความสุขนะคะตั้งโจทย์ว่าความสุขคืออะไรในชีวิตแต่พอมาฟังคุณออสบอกว่าถ้าไม่ทุกข์เราก็สุขแล้ว
จ้ะ ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
อย่างงี้ก็น่าคิดนะคะคุณผู้ชม และที่สำคัญเนี่ยถ้าคุณมีโอกาสได้มาเปิดดูช่อง Hi Channel นะคะ
ค่ะ ค่ะ
คุณจะไม่พบคำว่าทุกข์เลย
ใช่ค่ะ
นะคะเพราะทุกช่วงเวลาเขาจะมีความสุขในรูปแบบต่างๆเนี่ยให้คุณได้ติดตามตลอดเลย
ค่ะ
นะคะ แต่ทีนี้ก็ต้องมาถามค่ะ เพราะว่าการทำช่องทีวีดาวเทียม หรือว่าณปัจจุบันเนี่ยช่องมันมีเยอะมากมายเลย
ค่ะ ค่ะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งเจอคลื่นใหญ่มา โดยเฉพาะคลื่นของทีวีดิจิตอลค่ะคุณออสอะฮะ
<laughs> ค่ะค่ะ เป็นพี่ยักษ์ใหญ่มากๆค่ะ
ยักษ์ใหญ่มากๆ
ค่ะ
คือจากที่เราโอเคแข็งแรงและก็มั่นใจในคอนเทนต์ของเราในการที่จะส่งมอบความสุขให้กับทุกๆคน
ค่ะ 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 ค่ะ
ต้องบอกว่าบางคนเนี่ยแบบว่า เอ้ย หวั่นไหวไปบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อยากถามมุมคุณออสบ้างค่ะเวลาที่ตอนที่เราทำ
ค่ะ
Hi Channel ค่ะ
ค่ะ
กับสิ่งที่เรามั่นใจมาตลอดในการที่จะนำพาช่องเนี้ยให้เติบโตขึ้นมาเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ
พอเจอคลื่นใหญ่แบบนี้เนี่ย
ค่ะ
เรารู้สึกยังไงแล้วเราจะต้องปรับตัวยังไงคะ
ค่ะ เอ่อ เริ่ม เริ่มต้นเนี่ย ช่องไฮเราอยู่ที่ พี เอส ไอ สิบสี่ เนาะ
ค่ะ
เมื่อ ห้า ปีที่แล้วแต่เมื่อเวลาเปลี่ยน
อืม
มันก็สถานการณ์ก็เปลี่ยนนะคะ
ค่ะ
เมื่อมีพี่ๆ อ่า ทีวีดิจิตอลเข้ามานะคะ เราก็ยินดีในลักษณะของที่ เอ่อ มันเป็นโอกาสที่เปิดกว้างเนาะ
ค่ะ
ที่เห็น เอ่อ ผู้ลงทุนหรือว่านักลงทุนที่ ที่เป็นมหาชนบ้างก็ตาม เป็น เป็นพี่ๆที่ยักษ์ใหญ่บ้างก็ตาม เห็นเล็งเห็นธุรกิจนี้
ค่ะ
เอ่อ เราก็ถือว่าเราก็เป็นน้องเล็กเนาะเมื่อ
อืม
เมื่อพี่ พี่ใหญ่ๆมา
ใหญ่มา <chuckles> ค่ะ
เราก็ต้องขยับให้ นะคะวันนี้ค่ะเราก็เลยไปอยู่ที่ ที่ หกสิบสาม แต่ก็ไม่ได้เป็นอะไร
ค่ะ
เพราะเรา เรา เราอยู่มา ห้า ปีแล้วเนี่ย เรามีความเห็นว่า ผู้ชมอะ
อือฮึ
ทั่วประเทศเนี่ยกว้างมาก
ค่ะ อืม
เราเข้าใจผู้ชมที่เป็นฐานของเรา
ค่ะ
นะคะ เราไม่เคยทอดทิ้งผู้ชมที่ที่เป็นเพื่อนกับเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มคนเนี่ยตามค่ะ
ค่ะ อื
ตาม
ม
ถ้าคุณอยากดูฟรีทีวีคุณก็ดูฟรีทีวีโอเคผู้ชมอาจจะมีมีทางเลือกมากขึ้นนะคะที่จะรับชม
ค่ะ อือฮึ
แต่ว่าเสน่ห์ของแต่ละช่องไม่เหมือนกัน
ใช่
แฟนของแต่ละช่องไม่เหมือนกันนะคะ
ค่ะ
เราเหมือนวิทยุที่คนติดดีเจนะคะ แต่เราเห็นทั้งภาพและเสียง เราได้เปรียบกับวิทยุตรงนั้นนะคะ
ค่ะ
สิ่งสิ่งที่คิด
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยในในในวิกฤตหรือในปัญหามันก็มีทางออก มันก็มีโอกาสเสมอนะคะ
ค่ะ
ธุรกิจเมื่อมันขึ้นสุดมันก็จะลง แต่ว่า
มีช่วงขึ้นช่วงลงค่ะ
ใช่เมื่อลงก็ไม่มีคำว่าจะลงอยู่ตลอดเวลา มันก็ต้องขึ้น
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยในใจไม่รู้ในในใจเนี่ยเต็มร้อยว่าธุรกิจต้องขึ้น
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะคะ แต่ว่าที่เราเดาผิดนิดนึง เราคิดว่าเอ่อมันจะขึ้นไปเรื่อยๆ
อืม
โดยที่ไม่ได้ลงแต่ว่าวันนี้มันมันมันแวะพักเหนื่อยนิดนึงก็ไม่เป็นไร
ค่ะ อืม
ก็เป็นถือโอกาสให้ทีวีดาวเทียม
อืม
ทุกช่องนะคะ
ค่ะ
ช่วยกันเคลียร์บ้านตัวเองนะคะ
ค่ะ
ใครที่ไม่ใช่นิดนึงที่ที่ไม่ได้เป็นสื่อด้วยหัวใจ
ค่ะ
นะคะ ก็อยากให้ให้คิดนิดนึงว่าเราช่วยกันดูแลช่องของตัวเอง ดูแลบ้านของตัวเองนะคะ ด้วยด้วยความเป็นสื่อ
อือฮึ
อะไรที่คุณคิดว่าไม่ใช่ไม่ดี
ค่ะ
อย่านำมาเผยแพร่ เพราะว่ามันเป็นดาบสองคม
อืม ค่ะ
นะคะ แต่ถ้าอะไรที่คิดว่าใช่และคุณทำเพื่อเพื่อส่วนรวมก็อยากให้ทำแล้วเดินต่อไปนะคะ
อือฮึ
ก็เป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน
อืม
เพราะทุกคนก็คงจะบาดเจ็บนิดๆนะคะมีมีนิดๆหน่อยๆแต่ว่า
<laughs> ใช่ บาดเจ็บนิดๆ ใช่
ถ้าในใจส่วนลึกก็ยินดีกับพี่ทีวีดิจิตอลนะคะก็ก็ก็ยินดีด้วย
ค่ะ คือต้องบอกว่าธุรกิจนี้มี
ที่เป็นเพื่อนร่วมงาน
มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เป็นการเปลี่ยนแปลง
ใช่
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเจตนารมณ์เราชัดเจน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ในการที่จะทำช่องให้มีคุณภาพและก้าวเดินต่อไปเป็นตัวจริงนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นทีวีดาวเทียมหรือทีวีดิจิทัล
ใช่ค่ะ
ก็น่าที่จะอยู่ในธุรกิจนี้อย่างยั่งยืนได้ด้วยกันได้ด้วยนะคะอ่ะ
ด้วยกันได้ใช่ค่ะ อยู่ด้วยกันได้อยู่ด้วยกันได้
สุดท้ายค่ะ
ค่ะ
อยากให้ฝากช่อง Hi Channel กับคุณผู้ชมทุกๆคนเลยค่ะ
ค่ะ ก็ตั้งแต่วันที่เริ่มต้นของสถานีโทรทัศน์ดาวเทียมช่องไฮเนี่ย สิ่งที่อยู่ในใจแล้วก็คือว่าเราเป็นสื่อ
ค่ะ
นะคะ จรรยาบรรณของการเป็นสื่อที่เราถูกอบรมมาตั้งแต่ตั้งแต่เรียนจบจนถึงทำงานมาจนถึงทุกวันนี้
ค่ะ
เราคิดว่าเรามีเรามีเต็มที่อยู่แล้วนะคะ อยากให้คนมาชมเรา เราเริ่มต้นด้วยสโลแกนที่ว่าสถานีบันเทิงเพื่อคนไทยนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีต่างชาติเพื่อนบ้านลาวพม่าดูเราก็ยินดีเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าสิ่งที่เราทำด้วยใจก็คือเราเราเราทำให้ให้คนไทยให้พี่น้องชาวไทยดูนะคะสิ่งที่เราพยายามจะสื่อออกไปก็คือคุณดูเราเถอะนะคะ คุณดูเมื่อคุณทุกข์ใจ คุณไม่มีเพื่อน คุณ คุณมีเราร่วมทาง
ค่ะ
นะคะ แล้วก็ความสุขเป็นเรื่องง่ายๆค่ะ แค่ไม่ทุกข์เราก็สุขแล้วนะคะ มองไปข้างๆ ความสุขไม่ได้ไป อ่า
อยู่ไหนไกลเลย
อยู่ไหนไกลเลย อยู่ข้างตัวเราเอง
ค่ะ
อยู่ในใจเราเองนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย เปิดใจ เปิดบ้าน เปิดตัวเอง เพื่อให้ ให้ ให้ทุกคนที่ร่วมเดินทางกับเรามีความสุขไปด้วยกัน สิ่งนี้ที่
ค่ะ
ที่อยากฝากทุกคนค่ะ
ค่ะ โอ้โฮ คุณผู้ชมค่ะ วันนี้ต้องบอกว่าได้รับฟังมุมมองดีๆ จากผู้หญิงเก่งคนนี้นะคะ และเชื่อว่าทุกๆคนที่ดูรายการของเราค่ะ จากก่อนหน้านี้ที่อาจจะเปิดข้ามไปข้ามมา อาจจะต้องหยุดดูแล้วนะคะ สำหรับช่อง Hi Channel ในลำดับที่ หกสิบสาม สถานีบันเทิงเพื่อคนไทยค่ะ วันนี้ขอบคุณคุณออสนะคะ ที่มาพูดคุยกัน
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณนิกมากค่ะ แล้วก็ขอบคุณ พี เอส ไอ นะคะ ที่ให้โอกาสค่ะ
อืม satanswer วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ คุณผู้ชมวันศุกร์หน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปเปิดบ้านเยือนช่องรายการไหนต้องติดตามนะคะ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ